ใส่กล่องแจกตาม ญาติโยมที่มาร่วมบุญกับเราคนที่มาช่วยงานกับเรานะ หนึ่งกระทะครึ่งนะหนึ่งกระทะครึ่งแต่แจกญาติโยมที่มาช่วยงานห้างร้านที่มาช่วยงานนะ ที่มาช่วยร่วมบุญกับเราหนึ่งกระทะครึ่งอีกสองกระทะครึ่งก็ครูจะแจกในวันกฐินนะแจกในวันกฐินเพราะฉะนั้นเราจะแจกข้าวทิพย์สองรอบนะสองรอบรอบแรกก็คือวันพรุ่งนี้นะออกพรรษา รอบที่สองก็คือกฐินนะกฐินของเรากินน้อยๆเป็นยานะกินน้อยๆมันจะเป็นยานะจะเป็นยารับรองว่าได้กินทุกคนได้กินทุกคน ได้ครบทุกคนนะได้ครบทุกคนสามกระทะก็ปูว่าพออยู่แจกพวกนี้นะสามกระทะที่พออยู่นะอีกสี่กระทะเอาใส่หม้อเข้ากุฏิพ่อครูเลยเดี๋ยวออกพรรษาแล้วเราค่อยมาจัดสรรปันส่วนนะในการ ให้ตอบแทนบุญคุณญาติโยมที่มาร่วมบุญกับเราที่มาร่วมแรงแข่งขันสมัครสมานสามัคคีกันนะแล้วอีกที่เหลือเราก็จะแจกในวันกฐินนะแจกในวันกฐินเพราะฉะนั้นทุกคนจะได้กินข้าวทิพย์ที่อร่อยนะที่อร่อยเป็นยาเป็นยาเป็นยา แล้วหรือเปล่าแล้วหรือเปล่า แล้วหรือเปล่า แล้วหรือเปล่า ตั้งแล้วเอาใบสีออกมาบายสีที่ อุบาสิกาคนใจเฮ็ดไว้งามสวยงามจังเลย เอามาตั้งคุณเราแล้วก็ที่ยะโสเฮ็ดไว้สองขวดนะครับ เดี๋ยวเอาผ้าปางเปิดโลกออกมา ปางเปิดโลกกับปางประทานพรนะ ปางประทานพรก็เอาใส่พานเอาใส่พานเอาผ้าสีทองคลุมแล้วก็ปูผ้าแล้วก็เอามาใส่พานนะใส่พาน ใส่พานสวยๆถวายเป็นพุทธบูชาพวกนี้ออกพรรษาวันที่8เราก็จะมาตักบาตรเทวดาตอนเช้า ทำวัดเช้าเสร็จแล้วก็ตักบาตรเทวดา7 โมง 7 โมง ตักบาตรเทวดาก็ เสร็จในออกพรรษาเราได้เตรียมสถานที่เตรียมวัด เตรียมบาเตรียมสถานที่ในการ ทำพิธีถวายองค์มหากฐินสามัคคี
เห็นบ่
หมอที่เท่าไหร่อันนี้หมอที่หก
สืบต่อไปนะ
เห็นบ่นี่เดี๋ยวเห็นเจ้าของบ่
เห็นอยู่ค่ะ อันนี้ก็ที่ เขาที่หมอที่หกด้วยค่ะนี่
ใหม่ๆมันลมดีตัว มันเกิดงานในภาษา ใหม่ๆมันดี เอาปากคนเราออกมาหน่อย
กันถ้าได้กวนกับกวนให้มันรอบ
เดี๋ยวจะเอาไปเอาให้
มีเท่าไรหมอกับกวนให้มันรอบซะกัน จังได้บุญเพิ่นว่า
หมอที่หนึ่งหอดหมอสุดท้าย
เดี๋ยวเราจะย้ายไม้เพิ่นเริ่มตีเด้อย้ายไม้ไปคุณ เอา
มาได้ค่ะ
โต๊ะเพิ่นตั้งตรงเด้อให้เจ้าวาดนั่งแล้วก็เก้าอี้ตั้งให้พระญาติโยมนั่งแล้วก็สวดแทนมา
ถ้าจะนับหนึ่งอยู่ พอบ่นับก็นับฮอด นับสองแล้วล่ะบ่
เอาเปิด
เอามานับหกเลยบัด
อัน ดนตรีให้ญาติโยมค่าย เคลียร์เอาไว้ ให้ดนตรีญาติโยมค่ายเคลียร์
ค่ะนี่คือการกวนข้าวทิพย์ วัดใหม่ วัด สี่แยกสมเด็จ อัจฉริยะควรหนีผู้ดีควรใส่ตัวแม่ <laughs> คำพังเพยพระแม่ขี้ไล่ควรหนีมุข่อยคนขี้ไล่ไหม ผู้ใดผู้งามก็ควรไปใส่ไหม <laughs> บ่ บัดนี้ควรใส่เลยขี้ไล่จ้อย <laughs> เอ้ยซุ่มข่อยนี่แหละขี้ไล่ควรหนีที่จาก
ไม่ลอยตอนปวดเราไปคู่อ้อยไม่ลอยไปคู่อ้อย ไม่ลอยนะ ไป
นี
ประกาศประชาสัมพันธ์
่ จะมาคือ
อยู่ของเจ้าของถูกเงิน
มันสิคือสาวซ้ำน้อยแต่ฮั่น
ถูกเดียว จังเลิกได้
บ่อยากเข้าจักเม็ดได้ว่าติ
เออ เอาเว้ากัน วางหั่นเตยนั่นคันหั่นแล้วแล้วสิไปให้ผู้เฒ่าไปตำเลยว่าซั่นยายผันว่า ข่อยเลยว่าห้วยก็สั่นก็ข่อยบ่ทันเฒ่าเด้อซั่นดอก <laughs> ข่อยบ่ทันเฒ่าข่อยบ่ไปตำเด้อซั่นผู้ใดเฒ่าไปตำโลดซั่นดอกข่อยว่า
ใครตัวปีนี้เพิ่นมีเครื่องปั่นเพิ่นบ่ได้ตำจักเม็ด เครื่องปั่นนี่ต้องมันซื้อใหม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
เอาน้ำแน่
เขาน้ำแน่เขาน้ำแน่
เอาน้ำแน่รับเครื่องรายการก็ได้อยี่ดอก
เอาของ
ได้อยู่ดอกอ่ะแม่ครู่
แต่ละเขากล้องยังไงล่ะเขากล้อง
เข้าโลดเข้าไปเห็นไป
บอกไปเลยค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
โฆษณาไปเลยค่ะ
เชิญนะคะ
แม่ครูลำดวนครูชำนาผู้
สาธุ
ครูยังเกาะ
คุณครูลำดวนนี่แหละ
คุณครูลำดวนคุณครู
ธรรมดานี่แหละแม่ออกวัดแม่ออกวัด
แม่ออกวัด
ค่ะมาเด้อค่ะเด้อมาเอาบุ
ไปประ
ญ กัน
จำวัดนั่นวัดนี่ทุกวัดบ่ได้เลือก
ไปทุกวัดค่ะขอให้เป็นวัดวัดจิตวัดใจตัวเองด้วย วัดทั้งสถานที่ทั้งวัดจิตวัดใจตอนนี้ใครชมบ้างนี่มีกี่
ไม่เป็ดจะออก
ไม่ได้ไม่
YouTube
เอาหรอมาค่ะมาค่ะมาเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
จ้ะ จะออก YouTube เอา YouTube ค่ะ
สันดอก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตัดต่อวันนี้ ตัดต่อบันทึกเสียงนั่น